สวัสดีครับ ผมตั้งกวางจือสองฮวงจุ้ยลวงจริงครับ ตอนนี้พูดถึงวิชาฮวงจุ้ยเรื่องชัยภูมิ อันนี้พูดถึงเรื่อง เรื่องน้ำ ในวิชาฮวงจุ้ยนะเขามีบอกว่าซัวกวางนำนางเต็งนะจุ้ยกวางชัย เออก็คือน้ำเกี่ยวกับโชคลาภ เพราะขณะนั้นนะ เราจะไปกระตุ้นโชคลาภให้ดีขึ้นก็คือต้อง ต้องกระตุ้นน้ำครับอ่า บ้านบ้านหลังนี้นะ หลังบ้านคือใต้หน้าบ้านคือเหนือ ในยุคเก้านะ ทิศเหนือคงจะมีมีน้ำ หรือว่า ทิศเหนือมีน้ำนะนั้นยุคเก้านะทำให้โชคลาภดี ดีขึ้นนะ อันนี้พอดี ประตูของเขานะ เปิดอยู่ที่ที่ที่เหนือด้วยและให้เขาตั้ง ตั้งน้ำพุ พุ่งตลอดเวลา เงินทองดีงั้นคุณเป็นเท่าแก่ใจครับลูกค้าผมเท่าแก่ใจ